เด็กน้อยบ่ต้องใส่หลาย
อีหยังสู กูคือเห็นแจกตับกัน บ่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังคือได้ตับ
จากบ่ฮู้
หือ
ให้น้องเทนน้องนาว
ขอบใจจ้า
เจหมี่
แล้วน้องเทนน้องนาว แม่น้องเทนสิซื้อหยังละบาดนี้ กินเกลือบ่เฮ้ย
กินหยังไปก็กิน
กินไปก็กิน
กินไปก่อนแม่นะ
นี่ไง กินกุ้งกับหอย
ขอบใจหลายๆ เฮ้ย ขอให้ร่ำให้รวย ก่อนอื่นก็ขอให้ร่ำให้รวยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เบิ่งเอื้อยเบิ่งน้อง เบิ่งหลาน
เบิ่งนำ
ไปโดน
เบิ่งหนูนำเด้อ สนิทเอื้อยวะ หนูไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย เทน้ำให้หน่อยดู
เบิ่งบ่ลูก
เทน้ำใส่จอกอันนั้นพุ้น เดี๋ยวสิหวดนี่
เห็นบ่หนู
เอามากินกันยังบาดนี้เฮ้ย
กินกับนี่แหละค่ะ
กิน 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 กิน
มันสิได้กินข้าวบ่
กูไม่ไหวจริงๆ
ตั้งกล้องนะ มันจะเห็นเบิด
บ่ได้ต้องการสิจะเห็นสู
เข้ามาจ้ะ
มาจ้ะ นั่งเต็ม
กันกุ้งกับหอย
ไปได้เฮ้ย น้ำจิ้มเฮ้ย กินหน่อย ผ่านอยู่
เฮ็ดสองถ้วยบ่ น้ำจิ้มเจียวถ้วย
สวัสดีพี่น้อง มาเฮ้ย
อีแม่ซ้อนน่ะเอิ้นแล้ว
สบายดีพี่น้อง เราว่าแม่น่ะกินข้าวแล้วลูกนี่นะ อันแม่กินแกงหน่อไม้ แม่นอนอยู่เบิดมื้อ แม่ฮ้อนแม่ก็ไปเปิดพัดลมอยู่ในเฮือน
กินแกงหน่อไม้นะ แล้วออกมาทอด
มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
กินหอยใหญ่
โอ้ ออกหน้ากล้องกว่าหมู่ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินกุ้งกินหอยพี่น้อง
มื้อนี้กินอาหารทะเล
โอ้ย พุงป้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลงหลุม
พาตั้งแต่ยุ่งยากหลาย ก็บ่มีเงินให้เจ๊ดำ แม่ครัวฉัน นางก็ป้อยอยู่ในใจหัก เฮาก็บ่ได้สนใจดอก
ให้เองเด้อ ให้เองละลายเลย
เจ๊
ไม่รู้
400,000
เดือนนะ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊
เจ๊ดำทวง
ก็ให้มึงมาสี่ มึงก็ให้กูหนึ่ง
เจ๊ดำทวงจะบอกว่าไม่เท่าบ่มีเลย
เออ ยังไม่เท่าบ่มีเลยนะเฮ้ย
หลานสาว
อ้าว แม่น้องเทนได้สบาย
มีน มีน
ร้อยเอาไหม
ลอย ลอย
เก็บ อย่ามาสอบกูได้
เอา อุตส่าห์เลี้ยง
น้องเอ้ย แบบว่า ช่วงนี้บ่มีผู้ใหญ่ใจดีให้ เฮาก็ต้องให้กันเอง
มีสุขภาพแข็งแรง
อันที่ให้ก็บ่แม่นว่าสิให้ค่านั้นค่านี้ดอก แบ่งกันใช้พี่น้อง
แบ่งกันใช้
เพราะต่างคนต่างมีภาระก็ใช้กันเนาะ ซุมื้อก็ของหยังก็แพง
เจ๊ เจ๊ ก็ให้มึงมาสี่แม่นบ่ มึงให้กูมาหนึ่ง
โอ้ ก็ไม่ได้ให้มึง
ขนาดเจ๊ดำอยู่ผู้เดียวคิดว่าเพิ่นบ่มีภาระ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ภาษีไฮ่ภาษีนา ค่าประกันภัย ค่างานดองงานแต่งงาน
งานศพ
สารพัด
โดยเฉพาะ
ภาระ แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้มีเงินเดือนน่ะนะ
เสียงไปไหนวะ เออ โอเค ได้ละ
เสียทุกอย่าง
เอามาพี่ เอาน้ำจิ้มถ้วย
แต่ว่ารับภาระคือเก่า
น้ำจิ้มจางบ่วะ
เอาจะได้
คืออะไร
เออ
ทำไมเลย เอาถ้วยมาอีก
มาเด้อพี่น้อง นานๆ ที
จะมีโอกาสได้นั่งกินร่วมกัน
อ้าว เพิ่งอันเพิ่งแน่ เอาบ่วงมาอีก
อันนี้ก็สิเป็นเงิน YouTube เฮาหั่นแหละ รายได้จาก YouTube เฮา
YouTube ก็
แบ่งให้หลานใช้
ชีวิตไม่รอดบ่
อ้าว
หลานก็อย่ามายุ่งกับกู
ใช่บ่
อยากได้เสื้อก็ซื้อเองทีนี้น่ะ
เอา
เออ
มีเงินแล้วบ่
จะมีเงินแล้ว
อีลอย มันคือบ่บอกให้หลานหาย
ลำบากกับคราวนี้
ลำบากกับคราวนี้นะมึง
อ้าว
เสื้อผ้ากูซื้อให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งกางเกงขายีน
ตัวนี้คุณอาซื้อให้
อย่าแล้ว
อ้าว เกงยีนอีกตัวละ 300 ก็ได้ใส่
อย่าแล้ว
เดี๋ยวมาข่าวพี่
กินขี้มือป้าไปจนว่าเป็น
ขอบคุณคุณอา
เก้าหน่วย
คุณอาหลายๆ เด้อ
จนครึ่งท้องเลย
เอาเลย
โอ้ย
จะเป็นจ้ะ
บ่ไว้ปนกัน
พี่น้องเอ้ย
ไว้หา
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีให้ บ่แม่นว่าให้กันเองนะ บ่แม่นว่าสิอวดรวยเด้ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่เคยซัพพอร์ตมาก็
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบพระคุณหลายๆ ขอบอกขอบใจหลายๆ เบิดทุกผู้ทุกคนที่เคยซัพพอร์ต
ซุมเฮาก็บ่เคยลืมบุญคุณเนาะ ที่เคยซัพพอร์ตพวกเฮาเนาะ แต่ว่าก็หลายคนก็ขอบคุณรวมๆ กันเลยเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณเบิดทุกคนนั่นแหละ ขอบใจเบิดทุกคน
บ่แม่นสิขอบคุณคนให้นะ
เมืองนอก
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคนเบิ่งคนชมเนาะ คนติดตามพร้อม
เรื่องอยู่ เออ
คือขอบคุณให้คนให้บ่
เออ คือขอบคุณแต่คนฝากเงินให้นะ
ขอบคุณเบิดทุกคน
ป้าสุรินทร์ก็ บอยมันก็บ่ได้ลืมเด้อป้า
ยัง
ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ป้าเบิ่งมาตลอดเนาะ คลิปพวกหนูก็ได้
ไปเอาอันถ้วยมาใส่หัว
อยู่ในใจเสมอป้าสุรินทร์ว่ะ
อยู่ในใจเสมอครับคุณป้า
อย่าแล้ว
ไม่เคยลืมพระคุณนะจ้า
มีโอกาสคงได้ไปเที่ยวสุรินทร์
อยากไปพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่อยากไปเลยเนาะ ไทยก็อยากไป
บ่แม่นสิว่าซุมเฮาบ่เว้าถึงป้าแหละ ซุมเฮาสิลืม บ่แม่นเด้อป้าเด้อ บ่ต้องน้อยใจ
ติดบ่
อยู่ในใจเสมอ คือป้านั่นละ
ทุกคนนั่นแหละ
ทุกคน
จำได้หมดทุกคน
หมดนะ
เพื่อสิมาฮอดจุดนี้ก็มันพี่น้องแล้วเนาะ
เอาใส่หัวมันแบบใส่ให้มามันจะสบาย
แล้วมาฮอดจุดนี้ก็ย้อน
อันที่แบบมัน
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทุกคนและสิซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิป
นี่น้อยเอาขยะใส่นี่ลูก
จะอยากกินแล้วหอยนี่
เอามาใส่นี่ไปให้ชิกี้กิน
มันเผ็ดที่
นางเมาหอยขนาดนี้
น้อยนี่บ่ใส่ละไอบ่หรอ
แต่ของกูคิดว่ามันไม่สุกนะ
บ่อาย
แต่ทำไมไม่อ้านะ มันไม่อ้า
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นะเป็นสุก
สงสัยบ่ได้พากันกินข้าวได้ปะแนวนี้
ไปได้นะเฮิรนเจ้ดำน้ำจิ้มเฮ้ย กูผ่านอยู่
เจ้าสิกินข้าวบ่
มาไหนที่เยอะมาก
เดี๋ยวข้าวน้ำปลา
ผ่านเลย
เป็นไรจัง
ไปขายอันหอยบ่ได้เลยแหละ น้ำจิ้มบ่แซ่บ
ผ่านไป
ยังเห็น เฮ้ย ไม่ใช่น้ำจิ้ม มันเป็นแบบ จับไปเลย
ฮะ
เพราะว่าเนาะ เอาไปเนาะ กุ้งหอย หอยสามกุ้งสอง
เอา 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 เอาบ่หอย
มันถืกพัดลมเป่าแล้วมันเหี่ยว
เออ มันก็ ร้านจิ้มไปหล่นนะ แซ่บ
หอยกิโลละ 25,000 กุ้งนะกิโลละแสน
มื้ออื่นโลละ 30,000
ขึ้น เขาจะมาแจ้งไว้แล้วว่ามันขึ้น
มาแจ้งเลย
ว่าคนเขาส่งเขาก็ขึ้นตามนั้น
ก็ได้แซ่บกว่ากัน กุ้งหรือหอย บ่
แพงก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้กินบ่อยดอก นานๆ ทีเดือนละเทื่อจะได้กิน บ่ได้กินเนาะ แต่เฮิงแล้ว จนลืม
บ่คือแต่กี้ได้ของอยู่กันครบหน้าครบตา กินอยู่ตลอด
มีหยังก็กินซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้อยู่ ต่างคนต่างไป
อยากกินหอยบ่อีก
แบบว่ามันอยู่เย็นเป็นสุขนะ ตอนนั้นอยู่ดีมีแฮงเด้ อยู่กันครบหน้าครบตาเลย กินตลอด
ยังวะ
เอาข้าวบ่
โอ้ย ไปทางพวกมาก่อนนะ อีบ่ได้เคยหลาไปเลย
แล้วเขาในสวนคนน่ะ โอ้ย
ถอกข้าวให้มันกิน
เออ ข้าวเขาแช่น้ำหม้อน่ะ อีอันนั้นมันนำหลัง
กินกัน
เจ้าอยากแล้วหอย
เห็นว่าเที่ยวอยู่ห้ารอบนี้ยังบ่ได้เคิ่งท้องเลยพี่น้องเลย
ย่างละ
เที่ยวแฮงย่อย <laughs> อยู่ได้กินหลายกว่าหมู่กันเนี่ย เที่ยวแฮงก็ย่อย
เจ้าจะกินหลายบ่หนู เจ้าจะกินหลายคือผัวชินบ่
เที่ยวดู
ลูกย่าง
กินกับข้าวสิ อารมณ์เฝ้าข้าว
ได้ขังนี้ได้ขัง
ตัวใหญ่เลยหอยเนาะ นะ หอยคาง
กุ้งครับ ข้างเกาะกินเบิด
บ่ได้ปอก ลมพัดเลยมันเหี่ยวหนุ่มปองเนี่ย
อย่างตัวเอง
เมน จะอยากไปสวนน้ำซะบ่
อยากไป
สวนลุงฮิตเด้อ
บ่ไหวจริง
ป้าแขกว่า
อดบ่ได้ไป
แล้วไปสวนน้ำกับสวนกูเลยนะเฮ้ยป้าแขกว่า
ว่าประเทศว่ามีอารมณ์ไปงัวตายสองตัว
เอ้าบอกเต็งมือน่ะ
นะบอก
มันไปสวนน้ำกับสวนเต็งนะเฮ้ย
คณะชวนรถลอยแห่งประเทศเอารถพาไป
มาแต่งผ้าป้ายในวันนี้นี่
เอี้ยง
ฮ้อนๆแน่นี่นะ เขาไปอยู่เนาะ
กินแล้วไปเช็ดไปโทรหาประเทศรถ ให้ประเทศพาไปมื้ออื่น
ถ้าเราพาไปคอยสิจ่ายให้
น่ะเห็นบอก
ถ้าเราบ่พาไปก็จบ
ประแทกนายก็ประเทศแล้วมืออื่นน่ะเราบ่ไปดอก
อ๋อ
มันมีนายก็ก่อยแล้ว
มือฮื้อฉันอร่อย
นี่นะ
แล้วมีงานแล้วไปประเทศ
โอ้ยมันนี่ก็มีหนักนะจ๊ะมันกูกินนะ
โอ้ย คนขึ้น
คนขึ้น
คนขึ้นบ่ขึ้นบ่ไหวหัวเข่ามาขึ้นบ่ขึ้นนะ
อืม
ไปเว้นมาขึ้นบ่ใหม่ เลยบ่ไหว
เอาไปกินหมักตาล อีเจ๊ใช่เด็ก อีเกาเหลา หมักตาลน่ะนี่
คนพาให้กินน่ะมีแต่คนขึ้นน่ะบ่มีเจ้
โอ้ยก็พากินเองเหรอเฮ้ย
บ่ได้คนพาให้กินน่ะมีคนขึ้นน่ะบ่มี
จานมา
แต่คนขึ้นน่ะบ่มี
จานนี้ไป
เอา
บ่าวสั้นไม่พาให้กิน เธอ
นี่แหละคือกับข้าวแรง
เธอหลับมัน พาไปขักแน่
กุ้งโลละแสน เป็นตาเหลือกตาสด
อันนี้หมักตาลน่ะมือ
อืม เดี๋ยวมือใหม่ไอ้หาสิไปตัดเกินใหม่ มันยาวๆ ถ้านายบ่ลงมือมันบ่ได้กินดอกยังก็ได้
ผู้ขึ้นมักอันตามจริงมีผู้นึงเนาะ
นี่กี่หรอ ต้มใหญ่
เพลงนะ
นะ
บุญเพ่งเก่งเด้
นี่เล่นที่รอมตามไพ่มา นี่ จำแจ่วไหมฮะ
มีแต่กาก็ตายโอ้ย
ยังบ่ยำบ่รู้กินแล้วครับ
ยามแน่ไอคิโร่ได้ใส่คำละโต
นั่งกินหอยกับบุญว่า
เอาข่าวทีละน้อยไปสิหยัดเข้าไป
ไปได้พี่น้อง
ไปใส่เฮ้ย มึงสิไปนำเงินบ่เฮ้ย400,000พวกน่ะ
ไปแล้วอิ่มเลย
บ่าวมีให้เท่าไหร่
ห้า
ป้าทุกมึงเลยเก้ามึงนี่มึงแมลงนี่
เกือบล้าน
กูสิไปน้องเต้อยู่มึงไปน้องกูบ่
แล้วอันไปเลยเลยเฮ้ยสิลงไปนอนเตียงในคืนนี่แล้วอ่ะ
เจ๊โจนค่ะลงไปโดนเตียง
โอ้ย
เนี่ยไป
อย่าไปลอย
ไปยังน้องเตะ
กูมีแล้วมึงสิไปน้องกูบ่ล่ะ
บ่
แต่ มาลอย
เฮ้ยศาสตร์เขาเราได้เบิ่งรูปอีน้องไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืนเอาศาสตร์เข้ามานำหมอละศาสตร์
สาดไป
โคตรโพ
ศาสตร์อันลูกเคยปล่อยมันน่าสุปู
ตอนไปเดี๋ยวบริซื้อยังไปนั่งสาดเขา
เออตอนไปน่ะบ่ได้ถือหยังบ่ได้ไป
สามารถว่าเอา
มันเป็นคนบ้านน้องสุภูสบอ
เออ
ฮะ
มันน่าสุปู
เอ้า
เจ๊ขอบอกหน่อยนึงนะพี่น้อง มื้อเช้าเลยนะยาคู่น่ะไปไล่
ไปไรไม่เอา
ไปไล่ไม่ไปไล่พระเอกเอ็นน่ะลงจากเวที
เอ้า
ปัจจุบันอุ้ยบักลูกหลอกสุมเฮานะเฮ้ย
โดดเวที
โดดเวทีลงกับประธาน
เพิ่นบอกนานเมื่อเลยบ่เลือกจักคือ
บ่ต้องบ่ทันถึงเวลาเขาอะนะ
เออก็จะบอกอยู่ได้ว่า8 โมง
บ่ทันละห่อซ้
เพิ่นก็หิวข้าวเนาะเพิ่นก็อยากสันข้าว
ไม่เอา
มาลำมาบ่เลิกจักเทื่อ
เอามาเกี่ยวยังกับหมอลำเฮ้ย
เอาไม่ออกกาคัดอบังลำสิเมื่อน
จะมาไปเขาบ่ไปเขาก็บ่หนึ่ง
ำบักกันอยู่ซ่าๆมันจะเมาเสือคุ้มหนาเจ้
เออ
มันจังอายน่ะ
บ่คนที่อายดอกอันอาย
สงสัยก็สิบอกว่ากูบ่มาจากเถื่อแหละกูบ่มาจากเถื่อแล้วบัด
มีคนคอมเมนต์มา งานบ้านเบามีนะเอาขนาดนี้เด้อสัน
เอา อย่าบอกหลายพี่น้อง ขอผ่านก่อน
ตอนนี้ คือสิให้เบิ่งหลายเถื่อพี่น้องเอ้ยสองงานติดกันนั่นนี่น่ะ
พี่น้องเพิ่มๆซะก่อน
เพิ่งแน่
แต่ยอมรับว่าหมอลำก็จะว่าม่วนอยู่
ม่วนพี่น้องม่วน
เนาะลองม่วน
ตี 3เราออกมาเฮ้ยเจ้
จ้า
พวกอันหล่อๆน่ะ
มาบริโดนแน่อาเอ้ย
อืม
มันเป็นบทของเขา
หากระสิได้ยินแหละว่ายังคู่ขึ้นไปไหลเขาลงจากห้างเฮ้อ
ตู้
คือจะบอกเขาอันหาเงินเขาวัดกับเมื่อคืนก็รวมๆกับ2 ล้านเลย
ท้องหลังน้อย
เออหาเงินกี่หมื่นบาท
เอาเขาเอาเงินผมไม่ยกเอาให้เขาว่า
พี่น้อง
บอ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลาย
เขาแผ่บุญบ่
แผ่ไปหา
ๆขอบคุณคนทุกท่านที่คอย support มาตลอด
ย่างแค่มองคนนั่งนะ
เนาะ
จุด
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
แซ่บ
สบายดี